สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมชุดรางนะครับ ตัวนี้ราคา 1,190 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับเป็นปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับที่ล็อกท่อสแตนเลสนะครับตัวใหม่นะครับ ไกกล่อง Easy Lock สแตนเลสนะครับ ในราคา 1,190 บาทนะครับ 1,190 ก็จะมี ท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดยาง1ชุดลูกดอก1ลูกนะครับ 1,190 ส่งฟรีปลายทางนะครับ เป็นที่ล็อกท่อสแตนเลสนะครับ แล้วก็ ไกกล่อง Easy Lock นะครับ ตัวไก Easy Lock สแตนเลสเนี่ยรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับสึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้นะครับซ่อมให้ฟรีนะครับซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับเรื่องระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับ ไม่ว่าจะซื้อไปพร้อมชุดรางหรือว่าจะซื้อไปเฉพาะไกเราก็รับประกันให้ตลอดชีพนะครับเรื่องระบบไกนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ 1,190 บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับ ครับวันนี้จะพามาทดสอบชุดราง K1 นะครับยิงแบบไม่ใส่ท้ายนะครับชุดราง K1 ก็จะมีร่องนะครับเนี่ยครับ ร่องเชือกนะครับเชือกจะเข้าไปอยู่ในรางเลยนะครับลูกดอกจะอยู่ร่องข้างบนนะครับเชือกจะเข้าไปอยู่ร่องข้างล่างนะครับเวลายิงนะครับเชือกมันจะออกมาข้างหน้าหมดนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับทำให้มีความปลอดภัยนะครับเวลายิงลูกดอกก็จะไม่ขาดทิ้งนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับ 100% ครับเป้าที่ใช้ทดสอบนะครับ ก็เป็นขวดน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะเล็งใส่ตรงกลางวงสีฟ้านี่นะครับ เล็งใส่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะโดนกลางไหมนะครับ เอาสัก10 เมตรนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ11 9นะครับ11 9ยาวๆก็น่าจะประมาณ10 กว่าเมตรนะครับ ก้าวหนึ่งก็น่าจะประมาณเมตรกว่าครับ นี่นะครับจะยิงแบบไม่ใส่รางเลยนะครับเนี่ยครับยิงแบบไม่ใส่ท้ายนะครับมาดูกันครับ ยิงยากหน่อยนะครับ ยิงแบบไม่ใส่ท้ายมันเล็งยากครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะโดนยังไงนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ ผมเล็งใส่ตรงวงนี้นะครับ เนี่ยครับ ติดกลางวงเลยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมแผลที่มันแตกออกมานะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ ถือว่ามีความแม่นยำนะครับเรายิงเฉพาะชุดรางเนี่ยมันยิงยากนะครับ บังคับให้มันอยู่กลางวงเนี่ยยากมากนะครับ มันโดนแค่นี้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับปลายังไงก็ไม่รอดนะครับเนี่ยครับ อันนี้ยิงเฉพาะรางเลยนะครับไม่ได้ใส่พานท้ายนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยครับชุดราง K1 นะครับ